โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม ไซเรนเฮด อีกแล้ว part ที่1นะครับท่านผู้ชมมันเป็นด่านๆไปนะเจ้าเกมเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามันให้ทำอะไรนะครับผม เฮ้ยดูบรรยากาศที่นี่สิมันเป็นเหมือนเขาวงกตให้เราหาทางออกแน่ๆแหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงดี ภาพสวยครับแล้วก็ไม่แหลกด้วย เป็นเกมไซเรนเฮด นะครับถ้าอยากเล่นนะ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อเกมไว้ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยผมได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรตามผมมาหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจแล้วเนี่ย อันนี้เป็นภาคหนึ่ง part ที่หนึ่งนะครับไม่ใช่ภาคหนึ่งนะ part ที่หนึ่ง ตัวนี้ปีนได้ปะวะ มีอะไรตามกูมาปะเนี่ย ฮะ มันให้เล่นยังไงก่อน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย ไม่มีหรอก คิดไปเองร่างกายมโน อะไรวะเฮ้ย ตรงนี้ไปไม่ได้เว้ย อะไรวะ เฮ้ย เชี่ยมันจะบิ้วอารมณ์ไปถึงไหน ให้ตายเถอะ ทางนี้ไม่มีที่ไปที่อื่นแล้วเนาะ อะไรวะนี่ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ ภารกิจให้หาอะไรว่าน่าจะตามหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจะเจอดีปะเนี่ย จะมาเดินไปโอ้มืดจังอะ ฮะ ใครจะกล้าไป มีปืนให้สักกระบอกอย่างดีเลยนะเนี่ย ตัวนี้ไม่มีปืนให้ผมเลยแล้วผมจะทำไงดีวะ ฮะ ไปไหนดีครับ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นที่ที่เรามา หน้าตามันเป็นยังไงวะเจ้าไซเรน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย แม่เอ้ย ไม่ชอบเสียงซาวเลย โอ้ นี่ไง ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูการ part ที่2ครับ